สวัสดีเจ้าค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับมาริอีกแล้วนะคะบันทึกการเดินทางครั้งนี้มาริจะพาทุกคนไปขุดเหมืองนะกันนะเจ้าค่ะ อันดับแรกเลยถ้าทุกคนจะไปขุดเหมืองทุกคนต้องมีพลั่ว เอ๊ะหรือเสียมนะ พี่ว่ามันเป็นที่ขุด แบบนี้นะเจ้าค่ะพลั่ว <laughs> ทุกคนต้องไปซื้อพลั่วกับที่ร่อนทองมานะเจ้าค่ะพลั่วกับที่ร่อนทองจะอยู่ที่แวนฮอนที่ว่าเราจะไปซื้อเหยื่อตกปลานะเจ้าค่ะ ให้ทุกคนเตรียมเงินไปสัก200เหรียญนะเจ้าค่ะ ประมาณนี้เลยเพราะว่า พลั่วน่าจะประมาณ80ที่ร่อนก็น่าจะประมาณ30กว่าๆนะเจ้าค่ะถ้ามาริจำไม่ผิดนะ โอเคเดี๋ยวมาริจะพาทุกคนไปขุดรูบี้นะเจ้าค่ะส่วนเหมืองอื่นนั้น ต้องให้ทุกคนรอไปขุดกันเองนะเจ้าค่ะว่ามันได้อะไรกันบ้างเพราะมาริก็ขุดแต่ รูบี้อย่างเดียวเลยนะเจ้าค่ะ งั้นเดี๋ยวมาริจะพาไปกันเลยนะเจ้าค่ะ โอเคเจ้าค่ะตอนนี้มาริก็มาถึงเหมืองรูบี้แล้วนะเจ้าค่ะเหมืองรูบี้ก็ไม่อยู่ห่างจากแวนฮอร์นมากนะเจ้าค่ะแวนฮอร์นนี่ตรงนี้นะเจ้าค่ะแล้วก็ มาซื้อพลั่วกับที่ร่อนทองตรงนี้เอานะเจ้าค่ะ แล้วก็ ผู้คนมาซื้อกันเสร็จปุ๊บทุกคนก็ต้องเตรียมน้ำมาขุดกันด้วยนะเจ้าค่ะนี่เหมืองตรงนี้เป็นเหมืองรูบี้นะเจ้าค่ะมาขุดกันได้เลย50แก้วไม่ก็100แก้วก็ดีนะเจ้าค่ะเพราะว่ามันจะได้เยอะนะ ถ้าพี่พร้อมหรือยังนะเจ้าค่ะ ไปกันเจ้าค่ะ โอเคเจ้าค่ะทุกคนมาริจะพาทุกคนมา ทำการขายรูบี้กันนะเจ้าค่ะ มาริอาจจะเปลี่ยนสถานที่จากเซนต์เดนิสมาสตรอเบอรี่นะเจ้าค่ะพอดี ออกจากเมืองเซนต์เดนิสไม่ได้เลยน่ะ โอเคเดี๋ยว จะเริ่มขายกันเลยนะเจ้าค่ะ ให้พี่เริ่มขายได้เลยนะเจ้าค่ะ
เย้
นี่ของมาริจะดักตรงหัวมุมตรงนี้เจ้าค่ะ นี่ ทำเสร็จปุ๊บ ล้างเสร็จแล้วแล้วก็มายืดอย่างนี้แล้วก็รอนะเจ้าค่ะ โอเคนะเจ้าค่ะทุกคนมะลิก็ ขายเสร็จแล้วมีธนาคารที่สตรอเบอรี่ก็ฝากได้เลยนะเจ้าค่ะแต่ต้องดูเวลาธนาคารด้วยนะเจ้าค่ะ ถ้างั้นมะลิขอตัวไปก่อนนะเจ้าค่ะ ให้พี่เจ้าค่ะ
อะ
บอกลาให้มะลิหน่อยนะเจ้าค่ะ
ฮะ
บอกลาให้มะลิหน่อยเจ้าค่ะ
บ๊ายบาย